สมองของผมคือ มืดแปดด้าน
มืดแปดด้าน นึกไม่เห็นคิดไม่ออกจนปัญญาไม่รู้จะหาทางออกได้อย่างไร เช่นตอนนี้รู้สึกมืดแปดด้านไปหมด
ฮ่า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 
เงยหน้าอ้าปาก หมายถึง มีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นพอจะเทียมหน้าเทียมตาผู้อื่น
สำนวนของผมคือ น้ำท่วมปาก
น้ำท่วมปาก หมายถึง พูดไม่ได้ เกรงจะมีภัยแก่ตนหรือผู้อื่น
สำนวนของผมก็คือคนล้มอย่าฆ่า
คนล้มอย่าข้าม หมายถึง คนที่เคยมีอำนาจวาสนา แล้วหมดอำนาจอย่าไปซ้ำเติมเขาเพราะเขาอาจกลับมามีอำนาจอีกได้